คันนะฮะ โอ้นี่รุ่นใหม่ผมเห็นแล้วตกใจเลยนะฮะ เป็น3ตัน SK 30 SR-6 เลยนะสเปคญี่ปุ่นเพราะอยู่ญี่ปุ่นนะคงเป็นประเทศไทยไม่ได้นะครับตอนนี้ ใหม่จริงๆครับ นี่ครับมาดู เนื้อตัวเดิมๆสีเดิมๆครับ นี่ดูเครื่องฝุ่นยังจับญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ราคาดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอติดเครื่องขับหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับ โอ้ยเครื่องนิ่มมากนะครับ โอ้โหนิ่มจริงๆ ไวดีครับเดิมๆฝุ่นปูนญี่ปุ่นยังติดอยู่เลยนะครับ สวิงนิ่มนะครับสวิงนิ่มผ่านเลยนะฮะโอ้อยากได้มากเลยนะฮะ ของฝ่ายแพงก็ต้องซื้อครับตัวนี้ เอวแน่นๆเลยไม่มีหลวมนะครับ ตัวเดินเงียบนะครับ โอเคอย่าลองนานครับเดี๋ยวเขาว่าเอานะครับของดี ไม่ต้องลองนานครับ กลิ่นน้ำมันดีเซลนี่หอมเลยของญี่ปุ่นแท้ๆน้ำมันไม่เหมือนเมืองไทยครับกลิ่นจะหอมฉุยๆหน่อย ต้องเอาให้ได้ครับคันนี้ครับไม่ได้ก็จะพยายามนะครับเอาไปขายเมืองไทยหน่อย สวยมากโอเค เดี๋ยวเรา